สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมาแซ่ฝานนะคะ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโรงพยาบาลรามคำแหงกันก่อนเลยค่ะ โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ เป็นโรงพยาบาลเอกชน เป็นธุรกิจโรงพยาบาลที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับนานาชาติจาก เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหน่วยงานระหว่างประเทศที่ให้การรับรองคุณภาพโรงพยาบาลทั่วโลก ความโดดเด่นของทีมแพทย์โรงพยาบาลรามคำแหง คือ มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ให้บริการรักษาพยาบาลครบทุกสาขาพิเศษ และประสิทธิภาพของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ตลอดทั้งมีคลินิกพิเศษเฉพาะทางที่ได้รับการสร้างสรรค์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยคัดสรรบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สามารถตอบสนองความต้องการด้านการรักษาพยาบาลของผู้เข้ารับบริการได้อย่างไร้ขีดจำกัด ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับงบการเงินกันค่ะ งบการเงินนะคะ คือรายงานทางการเงินและบัญชีที่แสดงถึงสถานะในการดำเนินงานและผลประกอบการของบริษัทสำหรับระยะเวลาแต่ละรอบบัญชีค่ะ งบการเงินนะคะ ไม่ใช่เพียงเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการเท่านั้น ที่ต้องทราบรายละเอียดต่างๆจากงบการเงิน บุคคลที่ต้องการนำข้อมูลในงบการเงินไปใช้ประโยชน์ อาจแบ่งได้เป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ บุคคลภายนอก ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะได้แก่ผู้ลงทุน ลูกค้า เจ้าหนี้ รัฐบาล และผู้สนใจอื่นๆค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นบุคคลภายใน ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะได้แก่เจ้าของกิจการ ผู้บริหารกิจการ ลูกจ้าง และพนักงานค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการใช้ข้อมูลจากงบการเงินนะคะ บุคคลภายนอกและบุคคลภายในนะคะ ต้องการใช้ข้อมูลจากงบการเงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับผู้ลงทุนนะคะ ผู้ลงทุนทั่วไปจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าควรจะลงทุนในกิจการนั้นหรือไม่ ลูกค้าจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อดูถึงความมั่นคง ความน่าเชื่อถือของกิจการ และการกำหนดราคาของสินค้าหรือบริการว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ เจ้าหนี้ใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาให้สินเชื่อ สำหรับรัฐบาลนะคะจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีอากร และการควบคุมธุรกิจในด้านต่างๆค่ะ เจ้าของกิจการนะคะก็จะใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อประกอบการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเงินทุน สำหรับลูกจ้างและพนักงานจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเพื่อดูถึงความมั่นคงของกิจการ และใช้ในการเรียกร้องค่าจ้างและสวัสดิการตามความเหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับงบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ เป็นงบที่แสดงฐานะทางการเงินของกิจการซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วนหลัก ซึ่งจะได้แก่ส่วนที่หนึ่งนะคะ สินทรัพย์ จะหมายถึงทรัพยากรที่กิจการมีอยู่ ซึ่งมีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจของบริษัท หรืออยู่ในรูปของการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน อันจะก่อให้เกิดกระแสเงินสดเข้า หรือกระแสเงินสดออกของกิจการในอนาคต สินทรัพย์นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียน คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง โดยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็ว และคาดว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งจะได้แก่เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า สินค้า เป็นต้นค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องต่ำกว่าสินทรัพย์หมุนเวียน ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็ว มีลักษณะคงทนถาวร และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการมากกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะได้แก่ที่ดิน อาคาร เงินลงทุนระยะยาว เงินให้กู้ยืมระยะยาว สินทรัพย์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่มีมูลค่าก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการ เช่น เครื่องหมายการค้า สิทธิบัตร และลิขสิทธิ์เป็นต้นค่ะ เรามาดูส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นส่วนของหนี้สินนะคะ ซึ่งจะหมายถึงภาระผูกพันของกิจการ ที่จะก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจของกิจการ ซึ่งกิจการต้องจ่ายชำระคืนให้แก่บุคคลภายนอก ซึ่งสินซึ่งหนี้สินนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ หนี้สินไม่หมุนเวียน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูส่วนที่สองนะคะ คือในส่วนของหนี้สินค่ะ ซึ่งหมายถึงนะคะ ภาระผูกพันของกิจการที่จะก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจของกิจการ ซึ่งกิจการต้องจ่ายคืนให้แก่บุคคลภายนอก ซึ่งหนี้สินนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ หนี้สินหมุนเวียน หรือเรียกว่าหนี้สินระยะสั้น เป็นภาระผูกพันของกิจการที่ต้องชำระคืนให้แก่บุคคลภายนอก ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี ได้แก่ เจ้าหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร เงินกู้ยืมระยะสั้นเป็นต้นค่ะ ประเภทที่สองนะคะ หนี้สินไม่หมุนเวียน หรือเรียกว่าหนี้สินระยะยาว เป็นภาระผูกพันของกิจการที่ต้องชำระคืนให้แก่บุคคลภายนอก ซึ่งมีระยะเวลาในการชำระคืนเกินกว่า หนึ่ง ปี ได้แก่เงินกู้ยืมระยะยาว หุ้นกู้ระยะยาว เป็นต้นค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ซึ่งจะหมายถึงส่วนที่เป็นเงินลงทุนจากเจ้าของกิจการ ซึ่งอยู่ในรูปของหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ รวมกับกำไรที่กิจการหามาได้สะสมรวมกันในแต่ละปี โดยปกติกิจการจะกันกำไรสะสมไว้ส่วนหนึ่ง และกำหนดจ่ายผลตอบแทนให้แก่ผู้ถือหุ้นจากกำไรสะสมในรูปของเงินปันผลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับงบกำไรขาดทุนค่ะ เป็นงบที่แสดงผลประกอบการของบริษัทว่ามีผลกำไรหรือขาดทุนในรอบระยะเวลาหนึ่ง เช่น ทุกไตรมาส ทุกรอบปี เป็นต้น ซึ่งงบกำไรขาดทุนนะคะจะประกอบไปด้วย หนึ่ง รายได้ คือรายรับที่กิจการได้มาจากการดำเนินธุรกิจ เป็นผลมาจากการขายสินค้าและบริการให้แก่ลูกค้า ซึ่งเป็นกิจกรรมการดำเนินงานตามปกติของธุรกิจ เช่น รายได้จากการขายสินค้าประเภทรถยนต์ รายได้จากการให้บริการที่ปรึกษาเป็นต้น สอง ค่าใช้จ่าย หมายถึงต้นทุนขาย ต้นทุนการให้บริการ ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหาร ต้นทุนทางการเงิน สาม กำไรขาดทุนสุทธิ เกิดจากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่าย เป็นตัวเลขที่แสดงผลประกอบการที่ผ่านมา และแสดงถึงความสามารถในการดำเนินงานของกิจการค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับงบกระแสเงินสดกันค่ะ งบกระแสเงินสดนะคะ เป็นงบที่แสดงการได้มาและการใช้ไปของเงินสด ซึ่งแสดงสภาพคล่องของกิจการ จะประกอบไปด้วย สาม กิจกรรม ได้แก่ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน กระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุน กระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหานั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอัตราส่วนทางการเงิน เป็นการนำตัวเลขที่อยู่ในงบการเงินมาหาอัตราส่วน เพื่อใช้ในการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับกิจการอื่น หรือเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานในอดีต ช่วยให้ผู้วิเคราะห์ประเมินผลการดำเนินงาน แนวโน้ม และความเสี่ยงของกิจการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าสู่การวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งในส่วนแรกนะคะเราจะมาวิเคราะห์งบแสดงฐานะทางการเงินของบริษัทกันค่ะ ซึ่งเราจะวิเคราะห์ในส่วนของแนวตั้งของส่วนของสินทรัพย์กันก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างหลักของสินทรัพย์คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ซึ่งรวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท หรือคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ล้านบาท หรือคิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยโครงสร้างหลักของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ คือที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนโครงสร้างหลักคือ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โครงสร้างหลักของสินทรัพย์ยังคงเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ถึงแม้ว่ารายได้ในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิจะลดลง คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ก็ยังมากกว่าเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดที่ลดลงจาก หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงสร้างหลักของสินทรัพย์ยังคงเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโครงสร้างหลักที่ทำให้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเพิ่มขึ้นคือ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ คิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะเดียวกันส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนมีอัตราลดลง คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งโครงสร้างหลักที่ทำให้สินทรัพย์หมุนเวียน มีอัตราลดลงคือ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่ลูกหนี้และตั๋วเงินรับการค้าสุทธิ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากข้อมูลนะคะจะเห็นได้ว่าโครงสร้างหลักของสินทรัพย์ของ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน โดยมีโครงสร้างหลักคือที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ ในขณะที่สินทรัพย์หมุนเวียนมีโครงสร้างหลักคือเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับโครงสร้างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลำดับ จะเห็นว่าโครงสร้างหลักยังคงเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน และมีอัตราเติบโตขึ้น ในขณะที่สินทรัพย์หมุนเวียนมีอัตราลดลงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาวิเคราะห์แนวนอนในส่วนของสินทรัพย์กันค่ะ จากข้อมูลนะคะจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์โดยรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นคิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ได้รับอิทธิพลมาจากการเพิ่มขึ้นของที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ หรือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ซึ่งเพิ่มขึ้นคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีรายการที่จะให้เพิ่มขึ้นที่สุด คือ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิ ซึ่งเพิ่มขึ้นคิดเป็น สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง รองลงมาคือสินทรัพย์หมุนเวียน โดยได้รับอิทธิพลมาจากการเพิ่มขึ้นของลูกหนี้และตั๋วเงินรับการค้าสุทธิ ซึ่งเพิ่มขึ้นคิดเป็น สามร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองลงมาคือสินค้าคงเหลือ ซึ่งเพิ่มขึ้นคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาวิเคราะห์แนวตั้งในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ จากข้อมูลนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างหลักของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คือส่วนของผู้ถือหุ้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบเจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หนี้สินเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยโครงสร้างหลักในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ คือกำไรขาดทุนสุทธิ คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของหนี้สิน โครงสร้างหลักคือหนี้สินหมุนเวียน โดยมีโครงสร้างหลักคือเงินเบิกเกินบัญชีและเงินกู้ยืม คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงสร้างหลักในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นยังคงเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น โดยโครงสร้างหลักในส่วนของผู้ถือหุ้นคือกำไรขาดทุนสุทธิ ถึงแม้ว่าจะมีอัตราลดลงคิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่อัตราโดยรวมยังสูงกว่าในส่วนของหนี้สิน ซึ่งโครงสร้างหลักของหนี้สินคือหนี้สินหมุนเวียน จะเห็นได้ว่าหนี้สินหมุนเวียนมีอัตราเพิ่มขึ้น คิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยโครงสร้างหลักที่ทำให้หนี้สินหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ยังคงเป็นเงินเบิกเกินบัญชี และเงินกู้ยืม คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก หกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และจะเห็นได้ว่าหนี้สินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังเพิ่มขึ้นอีก คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโครงสร้างหลักที่ทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้นคือหนี้สินหมุนเวียน คิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองลงมาคือหนี้สินไม่หมุนเวียน คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ในภาพรวมยังไม่สามารถเป็นโครงสร้างหลักได้ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงสร้างหลักของในส่วนของหนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้นยังคงเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น ถึงแม้จะมีอัตราลดลงอย่างเห็นได้ชัด คิดเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโครงสร้างหลักที่ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง ยังคงเป็นกำไรขาดทุนสะสม คิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองลงมาคือองค์ประกอบอื่นของส่วนของผู้ถือหุ้น คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาวิเคราะห์แนวนอนในส่วนของหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ จากข้อมูลก็จะเห็นได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราเพิ่มขึ้นคิดเป็น ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่ในส่วนของผู้ถือหุ้นมีอัตราลดลง เพราะฉะนั้นที่สินทรัพย์เพิ่มขึ้นสาเหตุมาจากอัตราการเพิ่มขึ้นของหนี้สิน โดยหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากหนี้สินไม่หมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นคิดเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในส่วนของผู้ถือหุ้นจะเห็นได้ว่ามีอัตราลดลงคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการลดลงขององค์ประกอบอื่นของส่วนของผู้ถือหุ้นคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่รายการอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จค่ะ จากข้อมูลนะคะจะเห็นได้ว่ากำไรขาดทุนสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีอัตราลดลงคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งสาเหตุที่ทำให้กำไรขาดทุนสุทธิลดลง คือเกิดจากการเพิ่มขึ้นของต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยโครงสร้างหลักที่ทำให้ต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคือ การเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นได้ว่ากำไรขาดทุนสุทธิมีอัตราลดลงอย่างเห็นได้ชัด คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของต้นทุนและค่าใช้จ่าย คิดเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสาเหตุหลักที่ทำให้ต้นทุนและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นคือ การเพิ่มขึ้นของต้นทุน คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อมานะคะจะเป็นการวิเคราะห์งบกระแสเงินสดค่ะ จากข้อมูลนะคะจะเห็นได้ว่าเงินสดสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีอัตราลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีสาเหตุมาจากเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุนติดลบเป็นอย่างมากจากปีฐาน รองลงมาคือรายได้จากเงินสดสุทธิจากการดำเนินกิจกรรมดำเนินงานลดลง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ลดลงเรื่อยๆ จนติดลบ ซึ่งสาเหตุหลักนะคะ คือเงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงินที่ลดลงจากปี สองพันห้าร้ หกสิบสอง และสาเหตุรองลงมานะคะ ก็คือเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุนที่ยังคงติดลบมาก ถึงแม้จะติดลบน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ตาม เมื่อพิจารณาแนวโน้มของกระแสเงินสด แสดงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเงินสดที่ใช้จ่ายออกไปมากกว่ารายได้ของเงินสดที่เพิ่มเข้ามาในบริษัท โดยสาเหตุหลักที่ทำให้เงินสดสุทธิลดลง เกิดจากการลดลงของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงิน อาจเป็นไปได้ว่าทางบริษัทมีการกู้ยืมเงินจากแหล่งลงทุนได้น้อยลง การจดทะเบียนเพิ่มทุนในการระดมทุนเงินทุนจากผู้ถือหุ้น เพื่อมาเสริมสภาพคล่อง รองลงมาคือการลดลงของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุน ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า บริษัทอาจประสบกับการขาดทุน กระแสเงินสดเข้ามาน้อย บริษัทอาจจะต้องขายสินทรัพย์บางอย่างออกไป เพื่อนำมาจุนเจือบริษัทเพื่อให้ผ่านช่วงวิกฤต หรือถอนทุนบางอย่างออกไปเพื่อให้เงินสดเข้ามาหมุนเวียนในบริษัท ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ในอัตราส่วนทางการเงินกันค่ะ ในส่วนแรกนะคะ อัตราส่วนสภาพคล่องนะคะ อัตราส่วนสภาพคล่องนะคะ ลดลงเมื่อเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีอัตราเพิ่มขึ้นพิจารณาในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาพคล่องทางการเงินเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนมีการเติบโตขึ้น และโตไวกว่าหนี้สินหมุนเวียน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น และอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ เทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัททำกำไรได้ลดลง แต่เมื่อพิจารณาในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าบริษัทสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นอย่างมากจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างมีสาระสำคัญ โดยอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เท่า จาก สี่จุดหนึ่งแปด เท่า และในส่วนของอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหนึ่งสอง เท่า จาก สองจุดสี่สาม เท่า อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าสัดส่วนหนี้สินเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เท่า เป็น ศูนย์จุดหกแปด เท่า และ ศูนย์จุดหกเก้า เท่า ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นว่าลดลงเล็กน้อย อัตราส่วนหมุนเวียนทรัพย์สิน จะพบว่าสินทรัพย์ที่ลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์ที่ลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำรายได้จากที่ลงทุนได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตรากำไรขั้นต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดขายคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำกำไรขั้นต้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังสามารถทำกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อี บิท Margin อัตรากำไรจากการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงลดลง แต่อัตรากำไรจากการดำเนินงานมีอัตราเพิ่มขึ้นคิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสุดท้ายนะคะ อัตรากำไรสุทธิ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตรากำไรสุทธิลดลงค่อนข้างมาก คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหง จำกัดมหาชนนะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ